Meet me at the hotel room. Meet me at the hotel room. Meet me at the hotel room. Forget about your boyfriend and meet me at the hotel room.
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับรายการ V
วีอาร์
R C ครับผมผมเบิร์ดรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการ
แต่ผมปึ้มเอ้ย
วุฒเฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ดำเนินรายการครับผม
วันนี้เรามาอยู่กันที่ค่าย JPC ที่
ครั้งที่แปด
แปดนะครับที่บางมดนะครับบางมดนะครับผม โอ้อร่อยกันแล้วครับเราโฆษณาหน่อยครับ
อร่อย
อันนี้สปอนเซอร์หลักของเรา
เจเว้ย
เอาละครับสำหรับรายการในวันนี้เราจะเข้าไปสอบถามในค่าย JPC ที่ดูดี
ดูดิ
ย้ำนะครับว่าที่ดูดีคนไหนที่ดูไม่ดีเราไม่ให้ดูครับผม
ดูดิ ไม่ถาม เสนอในวันนี้
วันนี้
ถ้าเกิดคุณจะเข้าไปหาผู้หญิงที่คุณชอบมากๆคนหนึ่งเนี่ยแต่นะครับมีข้อแม้ครับ คุณจะต้องเสียตัวให้เกย์ที่อยู่หน้าห้องเขาก่อน
เอาแล้วครับ
คุณจะ ยอมนะครับ หรือไม่ยอมครับผม
นี่
เอาไปเอาละครับตอนนี้นะครับ เรามีกลุ่มคนดูดีเข้ามาเพียบเลย
มีมีเยอะเยอะไปดูกันเลย
เราไปดูกัน มาเลยนะครับมาเลยครับมาเลย ไม่เป็นไรคนนี้ คุณจะ
เอาแล้วครับ
ยอมนะครับ หรือไม่ยอมครับผม
ไม่ยอมครับ หาใหม่ครับ
ทำไมครับ
หาใหม่ได้ครับ
โอ้
ชีวิต
ย
ชีชีวิตนี้กูไม่ยอมเสียตูดให้ใครเว้ย
แล้วถ้าให้สามคำคุณจะให้คำว่าอะไรครับ
ไปตายซะ
อันนี้นี่หมายถึงคนที่จะมากระทำชำเราตูดคุณหรือเปล่าครับ
หรือหรือมึงเอง
กูว่าไม่ผมว่าไม่ตายหรอก
เรามาถามคนที่สองเลยครับ
เราไป
หล่อมากหล่อมากวันนี้ ชื่ออะไรครับ
ฟาสครับฟาส
ถ้าว่าคุณชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มของคุณ แล้วคุณกำลังจะไปหาเขา พอคุณไปหาเขาคุณเจอเกย์อยู่หน้าห้อง
คุณจะยอมเสียตูดให้เขาหรือไม่ครับ
แล้ว ยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
ทำไมอะครับ
ผู้หญิงไม่มีค่าพอสำหรับผม ผู้หญิงไม่มีค่าพอสำหรับผม
นี่ครับเรามาดูโฉมหน้าคนหล่อเลือกได้กันนะครับ หล่อ แล้วถ้าเราบอกได้สามคำนะครับ ให้กับเกย์คนนั้น เราจะบอกเขาว่าอะไรครับผม โอ้ยอันนี้ออกอากาศได้ไหมครับ
โอ้ พี่ชื่ออะไร
สวัสดีครับ เราขอสัมภาษณ์หน่อย ว่า
เรา พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชิวครับ
พี่อู๋เป็นพี่ค่ายของ JPC ครั้งที่แปด
กองเชียร์เราเยอะนะครับ
หล่อที่สุดในค่ายแล้ว สูงที่สุดในค่าย มาเราจะมา
ยัง
ยัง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 
เราจะมาถามพี่ปู่กัน กับคำถามที่ว่า เฮ้ย ว่าถ้าพี่ชอบเด็กในค่ายอยู่คนหนึ่งหรือเป็นพี่เดียวกันเองแล้วพี่ไปหาเขาที่ห้อง แล้ววันหนึ่งเฮ้ยแล้ววันนั้นแหละพี่ไปหาที่ห้อง พี่ไปเจอกับเธออยู่หน้าห้อง ก่อนที่พี่จะเข้าไปหาเขาพี่ต้องเสียตูดให้เธอคนนั้นก่อน
แล้ว พิธีกรจะขำเอง
แล้ววันจะพี่ไปหา พี่ไปหาเขาที่ห้อง
อ่า
พี่เจอตุ๊ดอยู่คนนึงยืนอยู่หน้าห้อง แล้วเขาบอกว่า มึงต้องเสร็จกูก่อน มึงถึงจะเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นได้พี่จะยอมให้เขาตุยตูดหรือไม่ยอมให้ตุยตูด
ไม่ยอมครับ ไม่ยอมเพราะอะไรครับผม
ยิงแม่งยิงเลย
โอ้ย
แล้วเนี่ยคนที่คนที่มึงชอบอยู่ตรงหน้ามึงมีใครไม่รู้ว่าขวางอยู่ทำไง
โอ้โห
ตามคำให้ ตุ๊ดคนนั้นพี่
ยิงแม่งเลย
ยิงยิงมันเลย
ใช้อะไรยิงครับ
ปืนใหญ่ ปืนใหญ่พี่อูเคยบอกผม
ว่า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 
เก้าเมตร อะไรเก้าเมตร
อะไรเก้าเมตร
ปืนใหญ่ พี่เขาบอก
เอาช่วยกันหา
เฮ้ยปล่อยมันแป๊กได้เลยอ่ะ
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
เต้ยเล็กครับ
คุณคิดว่าคุณดูดีไหมครับ
ดูไม่รู้แต่ว่าที่แน่จริงหล่อ
โอ้
ยเขามั่นใจมากนะครับ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
กำลังสับสนทางเพศอยู่ครับ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตัวในค่ายทุกคนนะครับคนนี้นะครับชื่อเต้ยเล็กนะครับบ้านอยู่ไหนครับ
อยู่ท่าอากาศยานเลยครับ
ครับเราจะมาถามคุณเต้ยเล็กกันนะครับว่าถ้าเกิดคุณมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่ชอบมากๆนะครับแต่ว่าคุณจะไปหาเขาแล้วคุณไปเจอเกย์คนหนึ่งที่จะต้องการตุยตูดคุณก่อนที่จะให้คุณเข้าไปนะครับคุณจะยอมหรือไม่ยอมนะครับ
ยอมครับ
อ้าวทำไมครับ
ผมชอบเกย์ครับ ชอบเกย์ครับ
โอ้ยแล้วเมื่อกี้บอกสับสนทางเพศนี่ตอนนี้หายสับสนนะครับ
แต่ในใจรักผู้หญิงและนั่นแหละครับรักได้ทั้งสองเพศครับ
เขาคล้ายๆเลสอะเลสเบี้ยน
เขาเขาเรียกไบเซ็กชวลครับ
เฮ้ยผมกลัวใช่ป่ะ
มั่วครับ
ผลร้ายว่ะ
เอาละครับคุณเต้ยเลยครับเราขอสามพยางค์ให้กับเกย์คนนั้นครับผม
เอาแรงๆ
สวัสดีค่ะดิฉันมาดามมดขอเสนอคำว่า ฟรี คำว่า ฟรีหมายถึงไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทตัวอย่างเช่น
โฆษณาเอสเปของมาดามมด
ฟรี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 
จบ
เฮ้ย
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอมครับ
พี่ชื่อโอม
ครับ
พี่จะตอบมาแล้ว
ตอบว่า ไม่ยอมครับ
ทำไมไม่ยอมครับ
ซัดแม่งเลยครับ
โอ้โห สัตว์เรา โง่เลย
กูร้อง
Yes
กายครับ
ใช้อะไรซัดครับ
ล็อกครับ
ผมผมล็อก ผมถามครับว่าใช้อะไรซัดครับเขาตอบมา ล็อกครับ
โคตรเอาครับล็อกอย่างนี้ไงแล้วก็กัน
อ๋อ โอเคนะครับ
ขอสามคำให้ กระเทยอยู่หน้าห้องนะครับ
ไปไกลตีนครับ
ไปไกลตีน
นะครับ
สวัสดีคนดูดีร้อยคนของ ค่าย JPC แห่งนี้นะครับ
เขามั่นใจมากนะครับก่อนสัมภาษณ์
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเปาครับ
อ่าคุณเปานะครับผมขอสัมภาษณ์คุณก่อนด้วยสามคำพิเศษแบบคุณคิดไงกับความดูดีตัวเองครับ
กูหล่อมาก
เอาละครับคุณจะเลือกอะไรนะครับระหว่างยอมหรือไม่ยอมครับผม
ยอมครับ
อ้าว
คุณแอบ แอบอะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่แอบ ยอมตูดเพื่อคนข้างในครับ
อ๋อ
ความสุขที่ลึกล้ำอยู่ข้างในนั่น
ข้างในอะไรครับ
ข้างในอ่ะข้างในอ่ะข้างในอ่ะ
ในนะครับ
ใน
เอาละครับคิดว่า
คุณทองคุณทอง
โอเคนะครับ โอ้โห เขาทำสบู่ตกนะครับเป็นยังไงครับมาเข้าค่ายนี้คุณคิดยังไงถึงมาค่ายครับ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
เลิกกันเลยทีเดียวครับผม
คือประมาณว่าเขาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนั่นเองนะครับเขาก็เลยมาที่ค่ายนี้ครับแป๊บเราขอสามคำนะครับย้ำนะครับว่าสามคำไอ้นี่อะไรเนี่ย
สามคำสำหรับไอ้ตุ๊ดนั่น
กูเสร็จแล้ว
กูเสร็จแล้วนะครับ
สามคำทุกค่ายนี้ครับ
ผมมันยอดมาก
โอ้มันเกิน
ไปแล้วโอ้มันยอด
โอ้มันยอด ชื่ออะไรครับ
พีครับ
พีคุณพีนะครับคุณจะยอมหรือไม่ยอม
ไม่ครับ
โอ้
เพราะอะไรครับ
กูไม่ครับ
โอ้ยเขาโหดนะครับงั้นเราขอสามคำนะครับสำหรับเกย์คนนี้ครับ
กูเกลียดตุ๊ดครับ
โอ้เกลียดตุ๊ด
เอาละครับเพราะฉะนั้นตุ๊ดคนไหนดูอยู่ระวังไว้นะครับว่าคนนี้
เกลียดตุ๊ดครับ
เกลียดตุ๊ดครับผม
โอ้ล็อกเลย
ชื่ออะไรครับ
โน้ตครับ
ชื่อโน้ตนะครับคุณจะยอมหรือไม่ยอมครับผม
ไม่ยอมครับ
เพราะอะไรครับ
ก็ไม่ยอม
โอเคครับงั้นเราขอสามคำนะครับ
ไก่ตีนกู
ไก่ตีนกูนะครับงั้นไปไกลๆเลยครับครับคนนี้ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กครับ
ชื่อแม็กนะครับคุณจะยอมหรือไม่ยอมครับ
ไม่ยอมแน่นอนครับ
เพราะอะไรครับ
เมื่อกี้คุณแม็ก
เกลียดตุ๊ดโรงเรียนกูก็ชายเลยกูก็โคตรเกลียดเลย
คิดนะครับ ดูไว้นะครับเขาเกลียดตุ๊ดครับผมเอาละขอสามคำให้กับเกย์คนนั้นครับ
ตีนกูแน่
โอ้ย
กูแน่
ชื่อ นะครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
เอิร์ธคุณเอิร์ธนะครับ
คุณเอิร์ธนะครับ คุณจะยอมหรือไม่ยอมครับผม
ไม่ยอมครับ
ทำไมครับ
ตูดตูดตูดกูเล็กครับ
ตูดกูเล็กงั้นขอสามคำ
ครับตูดกูเล็กครับ
ตูดกูเล็ก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบูครับ
คุณบูนะครับคุณจะยอมหรือไม่ยอมครับผม
ไม่ยอมครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันเออ
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่นะครับ
มันไม่ใช่ครับ
มันไม่ใช่นะครับงั้นเราขอสามพยางค์ให้กับเกย์คนนั้นครับ
ไปไปไปไกล
ไปไกลๆนะครับ
นะครับ
ชื่อโอครับ
คุณจะยอมหรือไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
ทำไมครับผม
ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบงั้นผมขอสามพยางค์ครับ
หญิงเท่านั้น
หญิง
เท่านั้นนะครับ
โอ้
เรามาคนนี้ครับทีเด็ดของค่ายแล้วไม่มีใครไม่รู้จักนะครับคุณน้ำแข็งครับผมคุณจะยอมหรือไม่ยอมครับ
ยอมยอม
ยอมนะครับยอมให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ไม่นะครับ
กูหมดครับ
ในในค่ายไม่นะครับฟังดีๆครับในค่ายไม่ในค่ายไม่นะครับงั้นเราขอสามพยางค์ให้กับเกย์คนนั้นครับ
เอออ่ะอุ้ย
ผมขออีกสามพยางค์ของ JPC